ครับผมก็ว่าแล้วบรรยากาศเริ่มเป็นการ
สัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ กับเทศกาลท่องเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวบานที่ลานกิจกรรมบ้านซับสะเลเต เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ รองออนอาภาโลวีระให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานในค่ำคืนนี้ครับ
ลูกเดือยครับลูกเดือย
สามอันแล้วอะไร20ไม่พอ ไอ้เตอร์เอาไปเอาไปครบ
ไม่ได้มาว่าจะเก็บแต่ยังไม่ได้ทำเอาหลาน
ขอบคุณมากนะคะเนาะทำให้งานดูแบบว่า
ใส่หลายๆอันเลย
เยอะ
แล้วไม่มีอาหารแบบอะไรมาขาย
ด้านนู้นครับ
เขาเรียกอะไรนะลิ้นหมา
ทางนู้นครับลิ้นหมาทางนู้นครับ
สวัสดีค่ะ
หมูของตลาดหมักแล้ว ที่ทำเอง ผัดเอง
หอยหอยหอยเชอรี่
ถ้าไปอยู่อีสานเองเรียบร้อยมาอยู่อีสานเกลี้ยงหมด
ค่ะ
ทานได้เลยครับ
ชิมได้นะคะ
เรียกขนมอะไรครับ
อันนี้ขนมปักบัวค่ะ
อ๋อ แล้วอันนู้นล่ะฮะ
อันนู้นขนมลิ้นหมาค่ะ
นั่นไง
แป้งมันคล้ายๆกันเนาะ
ค่ะ อันนี้จะใส่น้ำตาลแต่อันนี้จะไม่มีน้ำตาลค่ะ
ใส่กล้วย
กล้วยด้วยไหม
ใช่ค่ะ อันนี้จะใช้ความหวานจากกล้วยค่ะ
หวานจากกล้วย สมัยแต่ก่อนปู่ย่าตายายมันหมีทอดแต่ไม่มีน้ำมันพืช จาก ครับ ครับผมครับผม ครับผม นักท่องเที่ยวครับ
วันหน้าลองสักแผ่นไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่อ้วนค่ะไม่อ้วน
เอาเลยครับ
อ้วนแล้วตอนนี้
ลองชิมได้ค่ะ ค่ะเค้กก็ยังมีค่ะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะใช้เวลา เพราะว่าเราใช้หมูปักเอง เดี๋ยวนี้จะพากันปักเอาเองค่ะ
อ๋อของเพื่อนสส บอกว่าไม่ต้องเปิดแอร์ด้วย
อ๋อของสส
ใช่ไหม
แล้วก็จะให้น้องๆนักแสดงหรือว่าเอา
แหนม
เพื่อ อ๋อเอาเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ก็เรียนเชิญขอความร่วมมือนะคะ ขอความร่วมมือนะคะใครที่มีรสมือดีเด็ดขนาดไหนนะคะ
ทุกบูธทุกบูธ
ส่งอาหารของท่านเข้าประกวดได้ที่โต๊ะกลางนะคะ
โต๊ะกลางเลยนะครับโต๊ะกลางท่านมีอะไรครับ
เรียนเชิญเลยนะคะคนละนิดละหน่อยไม่ต้อง ร่วมเป็นตระกูลเดียวกับเขมรและส่วย นะคะซึ่ง
ทางด้านซ้ายมือของเวทีนะครับซื้อ20แต่ว่าจอง10
เชิญเลยนะคะจับจองที่นั่งจับจองที่นั่งนะคะเพื่อจะชื่นชม
ชื่อร้านอะไรครับชื่อร้านอะไร ชื่อร้านอะไรแจ้งแล้วนะครับ
มีความเป็นแบบ
อ๋อ เชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลย
handmade อะ
ครับ
น่าสนใจ
แบบคือไม่เนี้ยบแต่ว่าเป็น
น่าสนใจขอให้ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น
สนใจมากอย่าให้คิดสั้นนะคะ
เก๋ๆเนาะ
ว่าชอบเป็น
ไว้คิดสั้นนะคะ
limited ตัวเดียว
แล้วแบบเดี๋ยวนี้คือนักท่องเที่ยวอ่ะเขาชอบใส่ชุด
เอออาจารย์เก่งครับท่านอาจารย์
แล้วก็ไปเที่ยว
ครับ
สิริพรก็เป็นข้าราชการบำนาญนะครับ
มันจะแบบเหมือนมันเป็นการซื้อประสบการณ์อะ
เป็นข้าราชการบำนาญ
อ่า
ในกรุงเทพอ่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าท่านจะบำนาญแล้ว
ไอโซนที่เป็น
เพราะว่าหน้าตารูปร่างหน้าตา
สำคัญสำคัญโซนวัดโซนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เขาจะ
ไม่สมที่จะบำนาญเลย
มีร้านเช่าชุดเป็นเรื่องเป็นราว
นี่แหละค่ะ
อ่
เลยแล้วก็
อยาก
า
แต่งหน้าทำผมแบบเป็นเรื่องเป็นราว
ฉลาด
เนาะ
เลย
ครับผม
เนี่ยเราก็เลยอยากให้มันเป็นคอนเซปต์เนี้ยมาใช้กับ
โอ้สุดยอดเลย
เป็น
แหล่งท่องเที่ยวของชัยภูมิด้วย
คู่ บุญบารมีของท่าน
ครับ
ไม่กล้า
คือเหมือนเช่า
ก็
แก่ดิ
ชุดหรือซื้อชุดแล้วก็ชุดไม่แพง
คู่บุญบารมีของท่านก็เป็นผู้บริหาร
อือฮะ
ชุดหลักร้อยเอง
แต่ผมเป็น
ครับผม
ครับ
ค่ะแต่ถามเขาว่ามีเช่าไหมเขาบอกมี
ราชการแล้ว
คือค่าคือถ้าซื้อนะ 350
เนาะ ครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องเข้าราว
แต่ถ้าเช่าน่ะ 100
ร้อยเลย
ทีนี้
ซื้อดีกว่า
ตอนนี้ก็เรียนเชิญนะคะ
ซื้อติดมือกลับไปดีกว่า
ใช่แล้วก็มันก็จะได้เหมือนถ่ายรูปได้ภาพสวยๆเนาะ
โต๊ะที่เห็นอยู่นี้นะครับ
ครับผม
คืออ่าง
จะมาสัมผัสท่านในตอนช่วง3 ทุ่มขึ้นไป
แต่ตอนเช้าๆนะครับถ้าท่านพักที่นี่ อยู่ที่บ้านพักหรือว่าใกล้ชิดแถวนี้ครับตื่นแต่เช้าๆเนี่ย สมัยที่ 4-5 ปีที่ผ่านมามันจะมองไม่เห็นกันนะครับสายหมอกจะหนามากเลยครับ
โอเค
ขออนุญาตเป็นแบบ
สายหมอกจะหนามาก
feel ธรรมชาติ
ทำท้องถิ่นอันดีงามนี้เพื่อไม่ให้
ในส่วนของที่พักอำเภอเทพสถิตแล้วก็ นักท่องเที่ยวที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวของเราในปีนี้ทุกๆท่านนะคะก็กิจกรรมนี้ต้องขอเรียนว่าเป็นกิจกรรมที่เรามีเป็นปีแรกนะคะถ้าเกิดหลายๆท่านบางท่านที่เคยมาในปีก่อนๆเนี่ยจะมีปัญหาหนึ่งที่สะท้อนมาก็คือว่าพอตกกลางคืนอุทยานปิดไม่มีที่ไปเนาะไม่มีที่ไปแล้วก็เข้าห้องมันก็อาจจะทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวเนี่ยตอนคืนอาจจะ ว่างไปสักนิดหนึ่งทีนี้ก็ในส่วนของท่านนายอำเภอเนี่ยกับภาคส่วนเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยได้สะท้อนปัญหานี้มากับทางจังหวัดแล้วก็ท่านนายอำเภอก็บอกว่ามันมีพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าลานบิลลี่เนาะมันมีพื้นที่ว่างอยู่ปกติก็ใช้ปลูกมันแต่ว่าในเทศกาลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอากิจกรรมในเรื่องของลานวัฒนธรรมมาลงเนี่ยมันก็จะทำให้นักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวปกติอุทยานแห่งชาติป่าหินงามจะเที่ยวกันช่วงเช้าๆเนอะช่วงที่มีหมอกลงมาแล้วก็ชมกับความบรรยากาศความสวยงามของดอกกระเจียวซึ่งอันนี้ต้องขอเรียนเลยว่าหนึ่งเดียวในโลกเพราะว่า ที่อื่นเนี่ยมีหมอกอย่างเดียวเนี่ยเราก็ตื่นตาตื่นใจแล้วมีทะเลหมอกอย่างเดียวแต่ของเราเนี่ยมีหมอกด้วยมีกับ ทุ่งดอกไม้ด้วยซึ่งเป็นทุ่งดอกกระเจียวเนี่ยถ้าเกิดใครได้ไปศึกษานะคะจะพบว่าดอกไม้ชนิดเนี้ย มันไม่ได้มีที่อื่นเพราะอะไรคือสิ่งที่จะทำให้เกิดน้องกระเจียวได้เนี่ยมันละเอียดอ่อนมากๆอันนี้ถือว่าธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆที่ทำให้ดอกกระเจียวเนี่ยมาขึ้นอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามและอุทยานแห่งชาติไทรทองซึ่งอยู่ที่อำเภอ บำเหน็จนรงค์เนาะ หนองบัวระเวนะคะซึ่งจะเปิดงานพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวเลยบางท่านเนี่ยถามว่า จะไปป่าหินงามหรือจะไปไทรทองดี จริงๆเราต้องไปทั้งสองที่ นะคะเพราะว่าไม่ไกลกันมากขับรถประมาณ40นาทีแล้วก็ใครที่เคยไปทั้งสองที่เนี่ยจะบอกเลยว่ามันคนละแบบกันแล้วก็มีความสวยงามทั้งคู่เลยถ้าไปที่เดียวเนี่ยเรียกว่ามันไหนๆมาถึงจังหวัดชัยภูมิแล้วจะต้องไปทั้งสองที่เนอะอันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้เราจะเปิดงานที่อุทยานแห่งชาติไทรทองเนี่ยช่วงประมาณ 8 นาฬิกาสามารถกด GPS ได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ย นอกจากภาคส่วนราชการที่เราได้มา ประชุมกันหลายรอบมากนะคะประชุมกันหลายรอบมากเพื่อที่จะให้เกิดงานนี้แล้วก็ภาคเอกชนลืมไม่ได้เลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็จะต้องมีภาคเอกชนมาช่วยสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นภาคเอกชนเนาะก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันรวมถึงโรงเรียนต่างๆเนาะของเราเป็นวันลานวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ขาดไม่ได้เลยว่าเราจะต้องมีการแสดงวัฒนธรรมซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะได้ชมชุดหนึ่ง ประทับใจมากสามารถที่จะ create เป็นดอกกระเจียวในตอนสุดท้ายได้เนาะแล้วก็ได้รับทราบว่าเป็นชุดการแสดงเนี่ยที่ได้รางวัลระดับเขตด้วยอันนี้ขอชื่นชมเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญเลยคือหมู่บ้านยักษ์รุ่นนะคะซึ่งถ้าคนในพื้นที่เนี่ยจะรู้จักเป็นอย่างดีแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยบางเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่เคยได้ยินเอ๊ะมีหมู่บ้านอะไรออกเสียงยากด้วยเนาะแล้วก็สะกดเนี่ยมันก็จะสะกดไม่เหมือนปกติแต่ว่าจริงๆแล้วหมู่บ้านยักษ์รุ่นต้องขอเรียนว่า เป็นชุมชนมอญตั้งแต่ยุคทวาราวดี ที่จริงๆแล้วจะมีกระจายเหลืออยู่ในจังหวัดต่างๆบ้างแต่ที่อยู่กันอย่างเดียวที่สุดเนี่ยก็จะบริเวณที่อำเภอเทพสถิตของเรานี่แหละแล้วก็ตัวหมู่บ้านจริงๆนะคะอยู่ห่างจากทางอุทยานเนี่ยประมาณแค่7 กิโลเมตรเท่านั้นเองทีนี้อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นบริบทสำคัญของการท่องเที่ยวของอำเภอเทพสถิตที่เราก็จะได้ดึงมาช่วยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่อยากจะจังหวัดเนี่ยอยากจะให้สืบสานในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมตรงนี้ออกไปให้ชุมชนชาวยักษ์กุนเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรได้มีพื้นที่ในการที่เขาอะจะให้คนเนี่ยรู้สึกว่ามาเที่ยวแล้วก็อยากจะมาสัมผัสเนาะเขาจะได้ เรียกว่ามีกิจกรรมที่ช่วยในการที่จะสืบสานทางวัฒนธรรมของชุมชนให้คงอยู่กับเราต่อไปนะคะ อยู่ตรงโซนนู้นนี่เห็นมีรวบรวมมาหลายร้านเลย แล้วก็จะมีขนมที่ประจำชุมชนประจำหมู่บ้านของเขาเรียกว่าขนมลิ้นหมา ซึ่งออกทีวีหลายช่องแล้ว อันนี้ก็ห้ามพลาดเลย เพราะว่าการที่เรามาท่องเที่ยวเนอะเราก็ต้องมาซื้อประสบการณ์มาแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ มาดูอะไรที่เราไม่เคยเห็นมารับประทานอะไรที่เรายังไม่เคยรับประทานนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริบทที่อยากจะฝากพี่น้องที่เป็นนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ เชื่อว่าอันนี้ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าสามารถที่จะสะท้อนได้เลย ความที่อยากจะให้จังหวัดปรับปรุงอยากจะให้เสริม เพราะว่าเราจะจัดกิจกรรมดอกกระเจียวเนี่ยทุกปีคือห้วงเดือนมิถุนายนถึงห้วงเดือนสิงหาคม ซึ่งน้องกระเจียวเนี่ยก็จะทยอยออกบางปีก็ออกเร็วนิดนึง บางปีก็ออกช้า ซึ่งอันนี้มันคือเสน่ห์ของธรรมชาตินี่แหละ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องรอว่าเมื่อฝนมาเมื่อไหร่เนี่ยน้องกระเจียวเนี่ยถึงจะบานเนาะเป็นเขามีอีกชื่อหนึ่งดอกกระเจียวเนี่ยเขามีอีกชื่อหนึ่งว่าราชินีแห่งป่าฝนนะคะ แล้วก็จังหวัดชัยภูมิเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยจังหวัดอื่นเนี่ยส่วนใหญ่หน้า high season จะเป็นหน้าหนาว แต่จังหวัดชัยภูมิหน้า high season ของเราคือหน้าฝนค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิที่น่าสนใจมากๆ หน้าหนาวเนี่ยของเรานักท่องเที่ยวก็เยอะนะ แต่หน้าฝนนักท่องเที่ยวเยอะกว่านะคะ เพราะว่า อย่างที่นำเรียนเลย เพราะว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์จริง แล้วก็นักท่องเที่ยวหลาย ๆ ท่านที่เคยมาเนี่ยจากสถิติเนี่ยมาแล้วก็มาซ้ำเพราะว่าเกิดความประทับใจกับบรรยากาศ ต้องขอเรียนว่ามันเหมือนอยู่บนสวงสวรรค์จริง ๆ แล้วก็ เราก็แอบติดตามพยากรณ์อากาศอยู่ เขาบอกช่วงอาทิตย์เนี่ยฝนจะตกเกือบทุกวันเลย ซึ่งการที่มีฝนตกเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ช่วงเช้าประมาณสัก6 โมงเช้าเนี่ยมันจะมีหมอก มาปกคลุมบริเวณทุ่งดอกไม้ ซึ่งอันเนี้ยทำให้บรรยากาศเนี่ยถ้าเกิดไม่แน่ใจบางท่านอาจจะเพิ่งมาถึงวันศุกร์นะคะ พรุ่งนี้พลาดไม่ได้เลยเพราะดูพยากรณ์อากาศแล้วเขาบอกว่ามันจะมีฝน เพราะฉะนั้นถ้ามีฝนมันก็จะมีหมอกเนาะแล้วก็6 โมงเช้าเนี่ยขึ้นไปเลยเราก็จะโอ้โหถ้าใครไม่เคยมานะบรรยากาศเหมือนสวงสวรรค์จริงๆ เหมือนสวงสวรรค์จริงๆเหมือนเรามีใครมาเปิดไดไอซ์อยู่ข้างๆเป็นหมอกแต่ไม่ใช่ อันนี้ธรรมชาติผลิตมาเอง เป็นแบบนั้นเลยจริงๆอะท่านเพราะว่า ใช่สวรรค์บนดินนะคะอาจารย์มันเหมือนแบบ ธรรมชาติอะสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เพราะฉะนั้นเนี่ย พลาดไม่ได้เลยนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะได้มีโอกาสขึ้นไปชมด้วยเพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้มาในวันที่ช่วง6 โมงเช้าเพราะว่าตอนพิธีเปิดตอนนั้นก็เปิดประมาณ9 โมง ตอนนั้นก็ไม่ได้ถ่ายรูปกับหมอกเหมือนกันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าท่าน นักท่องเที่ยวนะคะได้ขึ้นไปก็อาจจะได้เจอกันพรุ่งนี้6 โมงเช้าก็ช่วงนี้ได้รับทราบว่าทยอยที่จะบานเพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่าช่วงที่เปิดประมาณวันที่20 มิถุนายนเนี่ยก็ทยอยบานสักประมาณ 15% ช่วงนี้ก็บานไปเรื่อยๆซึ่ง ก็อย่างที่นำเรียนมันเป็นมหัศจรรย์ของธรรมชาติเราเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าเนี่ยคือเสน่ห์เพราะว่าถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นควบคุมได้ทั้งหมดอ่ะมันก็ไม่ตื่นเต้นเนาะไม่มีอะไรลุ้นแล้วก็อันนี้เราต้องมาทุกปีเพื่อที่เราจะแบบแต่ละปีมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะก็ฝากอำเภอเทพสถิตและจังหวัดชัยภูมิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะแล้วก็ถ้าเกิดไปดูในเพจของท่องเที่ยวทางเดี๋ยวให้ทางท่องเที่ยวโปรโมทนิดนึงจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถที่จะเชื่อมโยงได้ทั้งหมดเลยถ้าเกิดท่านมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ไปได้หลายที่เลยเพราะว่าทริปหนึ่งไหนๆก็มาแล้วเนอะเสียค่าน้ำมันมาแล้วมีจุดที่น่าแวะอยู่เยอะมากแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์คืออำเภอเทพสถิตเนี่ย ถ้าเกิดเป็นคนในพื้นที่เนี่ยทราบแต่คนนอกพื้นที่บางทีไม่ทราบมันตรงกับเทศกาลผลไม้หลายๆอย่างเลยช่วงนี้นะคะซึ่งสามารถที่จะไปแวะที่สวนได้เลยแล้วก็เป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรซึ่งมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะสามารถที่จะเลือกซื้อได้เลยยกตัวอย่าง อะโวคาโดที่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะไปซื้อใน ห้างสรรพสินค้าในโมเดิร์นเทรดจริงๆแล้วปลูกอยู่ที่ชัยภูมิ ขายอยู่หน้าสวนเนี่ยขายอยู่ลูกละ150นะคะซึ่งอะโวคาโดเนี่ยบางคนบอกอะโวคาโดไทยเนี่ยจะไปคิดภาพว่าเป็นลูกใหญ่ๆแต่อันนี้มันเป็นพันธุ์แฮสเนาะเป็นพันธุ์ของเม็กซิโกนะคะเป็นลูกแบบไม่ใหญ่มากแต่ว่ารสชาติอร่อยมาก รสชาติอร่อยมากนะคะซึ่ง ถ้าได้แวะไปเนี่ย ก็จะมีสามารถที่จะเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้เลยแล้วก็มีสวนเสาวรสที่อยากจะนำเสนอเพราะว่าหลายๆท่านทานเสาวรสเนี่ยบอกเปรี้ยวใช่ไหมมันจะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากแต่อันนี้เป็นเสาวรสหวาน หลายๆท่านเนี่ยเชื่อว่าไม่เคยทานต้องแวะไปทานนะคะเพราะว่าคือเราทานแล้วเราก็ ไม่เป็นการเป็นอีกผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มันเป็นการเปิดประสบการณ์เพราะว่าเสาวรสเนี่ยใครจะไปคิดว่ามันมีเสาวรสหวานมันมีแต่เสาวรสเปรี้ยวอันนี้เสาวรสหวานนะคะคือมันก็จะมีรสเปรี้ยวแต่ว่ารสเปรี้ยวเนี่ยจะไม่ได้แบบเด่นมากมันจะมีรสหวานขึ้นมาปนด้วยเนาะแล้วก็มีอินทผลัมมีเยอะมากนะคะมีทุเรียนโอโซนก็อาจเห็นว่ามันทยอยที่จะขายไปเยอะแล้วแต่เชื่อว่ายังมีอยู่ตามสวนต่างๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของบริเวณอำเภอเทพสถิตนี้เนอะทุเรียนโอโซนนะคะก็ ไม่ใช้เวลาเยอะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการแสดงต่อเนอะก็ฝากนะคะที่จะ ติชมด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากทำคอนเทนต์ด้วยสายคอนเทนต์ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ชุมชนด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้สืบสานกิจกรรมดีๆนี้แล้วก็ยกระดับให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปในปีถัดๆไปนะคะขอบพระคุณค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับท่าน